น้องแป้งสอง
เอาก็จับหนึ่ง สุกแล้วสุกแล้ว
เล็กแห้งสิ
เล็กแห้งเออ อันนี้แยกแป๊บ ใส่ถ้วยหรือใส่ถุงเนาะ
สวย
มีเหลืองนะเกิด ก็ดินั่ง
เอาถั่วให้เราเหรอวะถั่วก็ซอสพริกเนี่ย
คะน้าหมูชิ้นไข่ดาวส่งโรงเรียน
จะพิเศษจริง
แจ็คพิเศษข้างไผ่
นี่คือเป็นงานมาก
โอ้ ปนัดดา ไปล้างแล้วจ้า
นางจ้า
อ๋อแต่
จ้า
เอาไม่ตะเกียบเหรอได้ กะเพราเปื่อยหนึ่งผัดซีอิ๊วหนึ่งไปพร้อมก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวแป้งมาเอา คะน้าหมูชิ้นไข่ดาว ขอน้ำซุปด้วยส่งคุณครูโรงเรียน วุ้นเส้นหมูใส่น้ำไปเลย โอปอใส่ลูกชิ้นให้บ่ละแม่นี่
ใส่แล้ว
บอก ส่ง